ท้องทุ่งขจี ด้วยอินทรีย์เกษตรร่ำรวยกันทั้งประเทศชาวเกษตรอยู่ดีกินดี ปลอดสารพิษหมดกังวลกับสารเคมีพืชผลอุดมดินดีด้วยอินทรีย์AGพัฒนา เกษตรกรยุคทองของประเทศไทย เดี๋ยวนี้นำสมัย กับงานวิจัยก้าวหน้า นาข้าวไร่มันร่ำรวยกันอ้อยยางพารา ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของรากแก้วสหพัฒนาส่งออกขายทั่วโลก
ครับวันนี้ตรงกับวันที่ 27 เดือนสิงหาคม ปี 2557 นะครับ ผมดีเจต้นพรชัยทีมนักวิชาการจากบริษัทรากแก้วครับพร้อมกับ
แล้วก็ผมดีเจปุ๊กิตกรทิพย์โชติครับ
ก็เป็นทีมนักวิชาการจากบริษัทรากแก้วนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเกษตรกรอีกท่านหนึ่งครับ ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์กับบริษัทรากแก้วร่วม 6 ปีเลยทีเดียวนะครับ ใช้สินค้าร่วมกันตลอด แนะนำตัวนิดนึงครับคุณลุง
ครับ ครับ ผมสมพงษ์ผิวละอออยู่บ้าน วังน้ำหมู่ 4ตำบลวังยางอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ครับ จังหวัดกำแพงเพชรเนาะคุณลุงปลูกข้าวทั้งหมดตอนนี้ประมาณกี่ไร่ครับรวมทุกแปลงนี่ประมาณกี่ไร่ครับ
60 ไร่ครับ
60 ไร่เนาะแล้วรวงข้าวแปลงสวยๆนี่ครับตกกี่ไร่ครับคุณลุง
28 ไร่ครับ
28 ไร่เนาะอีกไม่กี่วันจะได้เกี่ยวแล้วใช่ไหมครับ
อีกไม่เกินอาทิตย์นึงครับ
โอ้ครับ ข้าวที่ใช้ปลูกล่ะครับพันธุ์อะไรครับคุณลุง
31ครับ
31ไหม
ครับ
แล้วรวงวันนี้เห็นเบื้องต้นนี้พอใจไหมครับ
พอใจครับ
พอใจเนาะ อ๋อครับผมแล้วเป็นนาดำด้วยใช่ไหมครับคุณลุงที่นี่เป็นมานาดำเนาะพอเจอปัญหาเรื่องข้าวดีด
ครับครับนาดำด้วยครับ ครับ ครับ
เลยแก้เป็นนาดำนี้แก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดได้ด้วยไหมครับคุณลุง
ครับครับ
แก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดได้ด้วยเลยเนาะถ้าเป็นนาดำนี่ถือว่าปัญหาเรื่องข้าวดีดไม่มีด้วย
ได้ครับ คือเก็บเกาะเก็บถอนตัดตลอดนะครับ
นะครับ โอ้ก็ยังต้องดูแลส่วนที่มีปัญหาอยู่ด้วยเนาะถ้ามีข้าวดีดขึ้นบ้างก็ต้องมีเก็บมีถอนมีตัดด้วย
ครับ ครับ ครับ
ครับผมอ๋อครับผมแล้วได้ใช้ปุ๋ยเม็ดของเทอร์โบจากบริษัทรากแก้วนี้หว่านกี่ครั้งครับคุณลุง
ใช้ครับ
ครับ
หว่านถึง2 ครั้งครับ
2 ครั้งเนาะ ตอนข้าวเล็กนี้
สอง
หว่านตอนข้าวอายุประมาณเท่าไหร่ครับถ้าตอนข้าวเล็กเป็นนาดำนี่ดำได้ประมาณกี่วันค่อยมาหว่านปุ๋ยครับลุง
ประมาณ28 วันครับ
28 วันเนาะ
ครับ
โดยใช้ปุ๋ยเทอร์โบนี้บวกกับอะไรครับตอนข้าวเล็ก
บวกกับ ยูเรียครับ
ยูเรีย
4
4600 นี่นะ
ครับ
ครับ
4ต่อ 1ครับอัตราส่วน
อัตราส่วน
4 ต่อ 1
ครับ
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 ใช้เทอร์โบ4ใช่ไหมฮะ
ครับ
4 ส่วนแล้วก็
ครับครับ
ยูเรีย1 ส่วนเนาะ
ครับ
ครับในการหว่านข้าวเล็กและเป็นไงฮะตอนหว่านข้าวเล็กได้ฉีดปุ๋ยชุดข้าวเล็กร่วมด้วยเนาะ
ครับครับข้าวเล็กด้วยครับ
ฉีดข้าวเล็กสูตร1นะครับ
ครับ
ครับฉีดร่วมด้วยได้ให้ปุ๋ยแล้วความแตกต่างเป็นยังไงบ้างครับที่ประทับใจตรงไหนครับตอนที่เป็นข้าวเล็ก
ก็คือ
ข้าวเป็นยังไงบ้าง
ต้องฉีดยาก่อนนะครับ
พอฉีดยาก่อนเรียบร้อยเสร็จ
ฉีดยาแล้วต้องให้ปุ๋ยทีหลังครับ
คือข้าวเล็ก แล้วก็หว่านปุ๋ย
ครับ
แล้วที่เห็นความแตกต่างประทับใจตรงไหนครับตอนที่เป็นข้าวเล็กจริงๆ
คือ มันจะสวยงามดีอะครับพอรายการแตก
แตกกอดีไหมฮะ แตกกอดี
กอดีครับ
ต้นแข็งแรง
แข็งแรงไหมครับลุง
ต้นแข็งแรงดี
ต้นแข็งแรงเนาะ
ครับครับ
แล้วเขียวใบตั้งไหมครับ
ครับ
เขียวใบตั้ง
ใบตั้งแล้วครับใคร
แล้วส่งผลเรื่องแตกกอด้วยไหมฮะนาดำแตกกอดีไหมฮะ
ครับครับ แต่กอดีครับ
แตกกอดีด้วยนะ
แล้วก็คือไม่สูงด้วยแล้วก็คือไม่ฟุฟ้าด้วย
พอใบไม่ฟะนะครับต้นไม่อวบใบไม่ฟะนะฮะ
ครับครับ ครับครับ
ถือว่าต้นแข็งแรงเนาะ
ครับ
โรคแมลงก็ไม่ค่อยรบกวนด้วย
ครับ
ครับผม แล้วตอนข้าวตั้งท้องแล้วครับได้หว่านปุ๋ยอีกรอบหนึ่งด้วยเทอร์โบนี้เนาะ
ครับไม่จะโบอีกครั้งหนึ่งครับ
อินทรีย์จากบริษัทลาดแก้วผสมกับปุ๋ยสูตรอะไรครับตอนข้าวท้อง
สูตร 16-88ครับ
16-88 ครับ
ครับ ก็แบบเดิมแหละครับ
อัตราส่วนเท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ลุง
ก็แบบ 4:1หรือ3:1ก็ได้ครับ
ครับ 3 ต่อ 1หรือว่า4 ต่อ 1ได้เลยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็ได้ไม่ฉีดชุดข้าวตั้งท้อง
ครับฉีด
2 ครั้งเนาะ
สองครั้งครับ
ตอนข้าวท้องทีหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นเมล็ดน้ำนมทีหนึ่ง
ครับ
ครับแล้วที่ประทับใจตรงไหนบ้างครับพอฉีดข้าวท้องถึงเห็นข้าวก่อนจะเกี่ยวอีกไม่กี่วันนี้เม็ดสวยไหมฮะ
ครับ
เม็ดสวยเนาะ
พอใจตั้งแต่ครั้งที่ออกเริ่มตั้งแต่ออกมาแล้วครับ
อ๋อแต่ออกมานี้ข้าวออกนี่เห็นผลชัดเจนนะครับ
ตั้งแต่ออกแล้ว
ครับครับ
ออกได้สม่ำเสมอใช่ไหมฮะ
ครับครับ
อ๋อ
พอฉีดไปได้สัก3-4 วันเท่านั้นจะมองสังเกตจะเห็นชัดเลย
ครับ โอ้ชัดเลยเป็นยังไงฮะ
แต่มันคือมันออกขาวโพลนเลยครับ
ขาวโพลนเสมอทั้งแปลงเลยทั้งแปลงเลยนะฮะที่เห็นการออกรวงนี้สมบูรณ์มากใช่ไหมฮะที่ประทับใจ
ขาวโพลนทั้งแปลงเลยครับ ครับ ครับครับครับ ครับ
นะครับแล้วข้าวเม็ดสวยไหมครับลักษณะนี้
ก็แล้ว คือพอใจเต็มที่เลย
โอ้พอใจเต็มที่เลยนะครับ
เห็นว่าขายเข้า
ครับ
โรงคัดใช่ไหมครับลุงขายข้าวปลูกนะเนาะ
ครับครับ
สหกรณ์ใช่ไหม
ครับเข้าสหกรณ์คลองขุงครับ
โอ้ครับตกได้เกวียนประมาณเท่าไหร่ครับคุณลุง ช่วงนี้สมมติเข้าให้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับในราคาข้าวที่ตอนนี้ข้างนอกอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเนาะ
ครับครับ
อย่างนี้เขาจะให้ประมาณเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ขั้น 8,500 ครับ
โอ้แพงกว่าข้างนอกอีก
ครับ ครับ
2,000 กว่าบาทเนาะ
ครับครับ
โอ้ถือว่าได้เงินสดด้วยไหม
เงินสดครับ
เงินสดด้วยเนาะ
ช่วงนี้บรรยากาศครึ้มๆนี่ข้างนอกอยู่ประมาณ6,300
ครับ
6,400ครับตอนนี้
ครับครับ
นะครับ
ถ้า
ครับ
ขายเป็นพันข้าวได้ 8,000 กว่าบาทและเป็นเงินสดด้วยเนาะ
ครับ เป็นเงินสดเลย
ครับผม แล้วฤดูกาลที่ผ่านมาแปลงนี้เห็นว่าได้ผลผลิตดีด้วย
ครับ
28 ไร่ใช่ไหมครับตรงนี้
ครับครับ28 ไร่ครับ
ได้ข้าวไปกี่เกวียนครับ
ได้ไป27 เกียนครับ
27 เกวียนในพันเดียวกันนี้ฮะ
ครับพันเดียวกันนี่เนี่ย
31 รุ่นนี้ก็ใช้31อีก
ครับ
แล้วจากประสบการณ์คิดว่าเป็นยังไงครับพอใจไหมฮะคิดว่าจะได้27 เกวียนอีกไหมครับแปลงนี้น่าจะได้ไหม
ก็ว่าคิดอยู่แล้วครับว่าคิดว่าอย่างไรก็คงจะไม่พลาดหรอกครับ
ครับ ไม่พลาดเนาะยังไงก็ 27 เกวียนขึ้นนี้ถือว่าพอใจไหมฮะ 90 กว่าถังเกือบ100 ถังเนี่ยฮะ
ครับครับ ครับ ครับครับครับ
พอใจเนาะ
พอใจอยู่แล้วครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณลุงมากอีกประมาณกี่วันนะฮะจะได้เกี่ยว
อีกประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งถึงจะกำหนดเกี่ยวเนาะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวยังไงทีมงานลูกทุ่ง AG ทีมนักวิชาการจะได้ติดตามผลให้จริงว่าแปลงนี้คุณลุงสมพงษ์จะได้ข้าวกี่เกวียนนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับที่ได้ให้สัมภาษณ์ถึงแปลงเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ ครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดีครับ
มากครับครับ
ขอบคุณครับ